ต่อมาข้อที่ 6 นะคะ เขาบอกว่าจงใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง ใส่เครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง และขีดเส้นใต้เฉพาะคำหรือส่วนของข้อความที่ไม่ถูกต้อง จากนั้นก็ให้แก้ไขตัดออกเติมคำหรือข้อความที่ถูกต้องลงในช่องว่าง โจทย์ข้อนี้นะคะ มันกำลังบอกว่าให้เราดูว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด และข้อที่ผิดเนี่ยผิดอย่างไรนะคะ สามารถแก้ไขได้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถ้าตามเฉลยของกระทรวงจริงๆนะคะ มันจะเฉลยแบบบางข้อก็มีเฉลยหลายแบบเนาะ แต่ว่าในครั้งนี้พี่จะมาเฉลยในมุมมองพี่ที่คิดว่าอะไรเป็นสาระสำคัญหลักของโจทย์ข้อนี้นะคะ ตามความคิดเห็นของพี่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากได้โจทย์เพิ่มเติมเนี่ยก็ลองไปดูในเสิร์ชค้นหาเป็นคู่มือครูของหนังสือกระทรวงได้ มันก็จะมีเฉลยอื่นๆเพิ่มเติมในนั้นนะคะมาดูข้อที่ 1 เขาบอกว่าในการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพื่อแก้ข้อสงสัยว่าคนที่บริโภคอาหารทะเลเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคคอพอกน้อยกว่าคนที่ไม่บริโภคอาหารทะเล ควรเริ่มต้นจากการเก็บรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล อันนี้ก็ถูกต้องเลยนะคะ การที่เราจะศึกษาข้อมูลอะไรบางอย่าง แน่นอนว่ามันก็ต้องเริ่มต้นจากการที่เรามีข้อมูลก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราเกิดความสงสัยขึ้นมาแล้วเราก็ทึกทัก เราก็คิดเอาเองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยต้องเริ่มหาข้อมูลก่อน อาจจะเกิดจากการสำรวจข้อมูลประชากรในพื้นที่นะคะว่าใครชอบกินอาหารทะเลใครไม่ชอบกินอาหารทะเลหรือว่าเป็นสำรวจจากกลุ่มคนที่เป็นโรคคอพอกว่าเขาเนี่ยมีลักษณะการกินแบบไหนแบบนี้เป็นต้นนะคะพอได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยก็ค่อยมีการวิเคราะห์ข้อมูลในลำดับต่อไปเพื่อค้นหาคำตอบว่าสิ่งที่เราสงสัยเนี่ยเป็นจริงหรือไม่นะคะดังนั้นข้อ1ถูกต้อง ข้อ2เขาบอกว่าข้อมูลที่ได้จากการสังเกตและการสืบค้นข้อมูลมีความสำคัญต่อการตั้งสมมุติฐาน อันนี้นะคะ ก็ถูกต้องเหมือนกันเนาะการตั้งสมมติฐานที่ดีเนี่ยมันก็ต้องสัมพันธ์จากข้อสงสัยของเราด้วยเนาะมันเกิดจาก step แรกคือเกิดจากการที่สังเกตก่อนถูกไหมโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ในการสังเกตตาดูหูฟัง จมูกได้กลิ่นหรือปากชิมต่างๆนานานะคะมือสัมผัสแบบนี้แล้วพอเราได้สังเกตเรียบร้อยปุ๊บเกิดความสงสัยเรียบร้อยปุ๊บนะคะอาจจะมีการสืบค้นข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมก่อนนะคะที่จะทำการทดลองแล้วข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้ก่อนที่ทดลองนี้เองกับการสังเกตของเรานะคะมันจะนำไปสู่การตั้งสมมติฐานได้ว่าการทดลองเนี่ยน่าจะมีสมมติฐานอย่างไรแต่ระวังให้ดีสมมติฐานมันไม่จำเป็นต้องถูกเสมอไปนะคะมันอาจจะเป็นสมมติฐานที่ไม่ได้ตรงกับผลของการทดลองก็ได้แต่สมมติฐานเนี่ยต้องอยู่ในขอบเขตของ ข้อสงสัยของเราแค่นั้นเองนะคะไม่ใช่ว่า อย่างข้อเมื่อกี้เราสงสัยว่าคนที่บริโภคอาหารทะเลเนี่ยมีโอกาสเป็นคอพอกน้อยกว่าคนที่ไม่บริโภคแต่เราไป ตั้ง สมมติฐานว่าคนที่กินไก่มีโอกาสเป็นโรคคอพอกมากกว่า แบบนี้เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้สัมพันธ์กับสิ่งที่เราสงสัย เราสงสัยเรื่องอาหารทะเลกับโรคคอพอก แต่เราไปพูดถึงไก่แบบนี้มันไม่สัมพันธ์กันเนาะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ดังนั้นข้อ2ก็ถูกต้อง ข้อ3เขาบอกว่าการตรวจสอบความถูกต้องของทฤษฎีเป็นขั้นตอนหนึ่งของขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์นะคะ ข้อนี้ ระวังดีๆ ข้อเนี้ยมันหลอกเนาะ ซึ่งข้อนี้นะคะผิด จุดที่ผิดนะคะ คือจุดนี้ เราไม่ได้กำลังตรวจสอบทฤษฎีนะคะ ข้อสงสัยต่างๆที่เรานำมาทำการทดลองเนี่ย ทุกอย่างไม่ใช่ทฤษฎีเสมอไปเนาะ ทฤษฎีเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดจากการทดลองซ้ำๆๆๆๆมาแล้วโดยนักวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วยังไม่สามารถหาข้อโต้แย้ง ทฤษฎีนั้นๆได้ เนาะ ดังนั้นนะคะ มันก็จึงถูกเรียกว่าเป็นทฤษฎี ซึ่งเมื่อไรก็ตามที่มีใครก็ไม่รู้มาทดลองแล้วหาข้อโต้แย้งทฤษฎีนั้นๆได้ แปลว่าทฤษฎีนั้นเนี่ยสามารถล้มล้างไปได้นะคะ แบบนี้ แต่ข้อนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ทฤษฎีแล้วเป็นอะไรล่ะ ถ้าเป็นขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์มันก็มีแค่อะไร มีจากสังเกต มีตั้งคำถาม มีตั้งสมมติฐาน มีตรวจสอบสมมติฐาน มี แปลผลแล้วก็สรุปข้อมูลแค่นั้นเองนะคะ มีอยู่ 4-5 ขั้นตอนเนาะ ซึ่งข้อนี้ก็ต้องแก้ไขคำว่าทฤษฎีเนี่ยให้กลายเป็นสมมุติฐาน แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ ข้อ4เขาบอกว่าสรีรวิทยาเป็นสาขาหนึ่งของชีววิทยาที่ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างร่างกาย อันนี้ก็ระวังดีๆเนาะ ข้อนี้เนี่ยตอบผิด ซึ่ง จุดที่พี่ให้เป็น จุดสำคัญของข้อนี้นะคะ พี่ให้ จุด เรื่องของสรีรวิทยาเนาะ สรีรวิทยานะคะ เขาไม่ได้ เกี่ยวข้องกับการศึกษาเรื่องโครงสร้างร่างกาย แต่สรีรวิทยานะคะ เขาจะศึกษาเกี่ยวกับการทำงานของระบบในร่างกาย ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ เอ๊ะ พี่เขียนอย่างนี้อาจจะ ทำให้งง พี่ขอขีดค่าอย่างนี้เลยแล้วกัน ขีดค่าทฤษฎีทิ้ง ขีดค่าโครงสร้างร่างกายทิ้งนะคะ สรีรวิทยาเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย แบบนี้นะคะ ส่วนวิชาที่จะศึกษาเรื่องของโครงสร้างร่างกายเนี่ย มันจะเป็นวิชากายวิภาคศาสตร์เนาะ แต่ข้อนี้พี่ให้คำว่าสรีรวิทยาเนี่ยเป็น เมนสำคัญ เพราะฉะนั้นจุดที่พี่เดี๋ยวเมนสำคัญตัวไหนพี่จะใส่เป็น ขีดแบบนี้ไว้แล้วกันเนาะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเมนสำคัญเราคือสรีรวิทยา ดังนั้น ข้อที่ถูกต้องนะคะ ก็คือต้องเป็นเรื่องของการทำงานของระบบร่างกายถึงจะถูกต้อง ข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่าถ้านักเรียนตั้งสมมติฐานว่าถ้าพืช A เป็นพืชดินเค็ม ดังนั้นพืช A สามารถเจริญเติบโตได้ดีในบริเวณป่าชายเลน ซึ่งดินมีเกลือโซเดียมคลอไรด์มาก แล้วเขากำหนดว่าตัวแปรต้นคือเรื่องของการเจริญเติบโตของพืช A และตัวแปรตามคือปริมาณเกลือโซเดียมคลอไรด์ที่พืชได้รับนะคะ ดังนั้นข้อนี้อย่างแรกที่เราต้องรู้คือเราต้องรู้นิยามก่อน ตัวแปรต้นเนี่ยคือสิ่งที่เรา จัดให้แตกต่างกันเพื่อทดลองดู นะคะ ส่วนตัวแปรตามคืออะไร คือผลของการทดลองนะคะ ซึ่งข้อนี้ผลของการทดลองเนี่ยเขาสังเกตว่าเขาบอกว่าสมมติฐานเขาบอกว่าการเจริญเติบโตนะคะ ดังนั้นข้อเนี่ยตัวแปรตามที่ถูกต้องมันคือเรื่องของการเจริญเติบโตของพืช A ไม่ใช่ปริมาณเกลือโซเดียมคลอไรด์นะคะข้อนี้ผิดก่อน ตรงนี้ ต้องเป็นการเจริญเติบโต พืช A ถึงจะถูกต้อง ถูกไหม เพราะว่าผลการทดลองอันนี้มันกำลังทดลองดูว่าพืช A เนี่ยมันเติบโตได้ดีในดิน แบบไหนในดินเค็มหรือเปล่านะคะ ส่วนตัวแปรต้นสิ่งที่มันต่างกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากำลังออกแบบการทดลองเนี่ย เขาบอกว่าทดลองว่า ไอ A เนี่ยมันได้ชื่อมันเป็นพืชดินเค็มนะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปเติบโตได้ดีในบริเวณป่าชายเลนสิ เพราะว่าตรงนั้นอะเกลือมันเค็มอะ ดังนั้นนะคะ ข้อเนี่ย สิ่งที่เขาจะเอามาทดลองเนี่ย เขาก็จะไปทดลอง ในดินในหลายๆแบบที่มีปริมาณเกลือโซเดียมคลอไรด์ที่ต่างกันแค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นตัวแปรต้นก็คือปริมาณ เกลือโซเดียมคลอไรด์ ขอเขียนย่อนะคะ แบบนี้ แค่นั้นเอง ข้อ 5 ก็ผิดนะคะ ต่อไปข้อ 6 กันบ้าง ข้อ 6 นะคะ เขาถามว่าอะไร ข้อ 6 เขาถามว่า การทดลองเลี้ยงปลานิลสายพันธุ์เดียวกัน มีอายุ น้ำหนัก และจำนวนเท่ากัน 2 กลุ่ม โดยเลี้ยงในบ่อที่มีสภาพเหมือนกัน ให้อาหารสูตรเดียวกัน เห็นไหม ในบ่อที่มีสภาพเหมือนกัน ให้อาหารสูตรเดียวกัน ส่วนเนี่ยมันคืออะไร นะส่วนขยายพี่ขอใช้สีฟ้า พอมันมีคำว่าเหมือนกันปุ๊บ เดียวกันปุ๊บ พวกนี้ก็คือตัวแปรควบคุมนั่นเองนะคะนะพี่ใส่ตรงนี้ไว้ให้ว่าเป็นตัวแปรควบคุม ซึ่งเขาบอกว่า แต่มีวิธีการให้อาหารต่างกันดังนี้ กลุ่มที่ 1 ให้อาหารแค่วันละ 1 ครั้ง กลุ่มที่ 2 ให้อาหารวันละ 3 ครั้ง แต่ละครั้งมีปริมาณอาหารเป็น 3 เท่าที่กลุ่มที่ 1 ได้รับ แล้วทำการสุ่มชั่งน้ำหนักปลานิลครั้งละ 10 ตัวทุกสัปดาห์จำนวน 5 สัปดาห์ ตัวแปรต้นของการทดลองนี้คือจำนวนครั้งในการให้อาหารของแต่ละวัน สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวแปรต้นคือสิ่งที่จัดให้มันแตกต่างกันเพื่อทำการทดลอง โดยข้อเนี้ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ากลุ่มแรกเนี่ยให้แค่ครั้งเดียวเอง กลุ่มที่2เนี่ยให้ตั้ง 3 ครั้งแถมเป็นตั้ง 3 เท่า ดังนั้นข้อนี้ตัวแปรต้นก็คือจำนวนครั้งในการให้อาหารของแต่ละวันก็ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 เขาบอกว่าการเกี่ยวพันมือเกาะของตำลึงจัดเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนะคะ ต้นตำลึงเนี่ยถ้าเราไปดูเนาะสังเกตว่าทำไมตำลึงถึงเกิดตามรั้วไม่ต้องวาดรูปก็ได้เอาง่ายๆถ้าเรารู้จักตำลึงเนาะมักจะเกิดขึ้นตามรั้วหรือว่าตามแบบกิ่งไม้ตามต้นไม้ที่มันตายแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยพวกเนี่ยมันเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบหนึ่งนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบถูกต้อง ข้อที่ 8 นะคะ เขาบอกว่าออกแบบวิธีการตรวจสอบสมมติฐานเป็นขั้นตอนสำคัญของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ข้อนี้คือเล่นกับคำศัพท์เนาะ ข้อนี้คือผิดนะคะ การตรวจสอบสมมติฐานเนี่ยไม่ได้อยู่ในกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ ตรวจสอบสมมติฐานเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ อันนี้เนี่ยต้องเป็นออกแบบวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ